สวัสดีพบกับ Zero Story วันนี้ผมมาเผยแพร่ World ผมนะ ไอเดีย Flatland นะ เดี๋ยววันไหนอาจจะแจกแบบแพเดนี่ skin ผม World นี้สร้างเองทั้งหมดนะ เป็น single player อันนี้ก็ประตูทางเข้า อันนี้ใช้เฉพาะ หนึ่งจุดแปด ได้เท่านั้นนะครับผม เฉพาะ หนึ่งจุดแปด แล้วก็แขกรับเชิญวันนี้คือ Xpower คุณเต้นะครับผม
อ้าว
<laughs> ทำเอฟเฟกต์คนเดียว เดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์ให้ เดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์ให้ โอเค อันนี้ก็ Welcome to my imagination world ขอต้อนรับสู่ World แห่งกะ World ไออะไรนะจินตนาการนะ World จินตนาการ อันนี้ก็อัปเดต game mode ให้แต่ไม่ให้ โอ พี นะเวลาเปิดเซิร์ฟกับเพื่อน อันนี้ก็ให้ speed ระดับสามอย่าไปยุ่งกับมัน อันนี้แบบ
เติมเมื่อไหร่ปึ้มแน่นอน
<laughs> แบบนี้ อันนี้แบบถ้าแอบชอบใครก็ให้มาใส่ชื่อตรงนี้นะ วิธีแก้ก็ลบแค่ตรงนี้ ลบส่วนนี้ออกนี่ ลบส่วนนี้ออกแล้วใส่ชื่อเข้าไป แค่นี้แหละ
อ่าใส่เสื้อสากใส่เสื้อเมียมึงไปแล้วมึงก็ไปแต่งงานไปไอ้สัตว์
<laughs> นี่แค่ได้อย่างนี้ นี่ก็คือผลงานชิ้นแรกครับ
ปุ๊บอ่านชื่อ
ตอนสร้าง world นี้ หลังจากสร้างประตูเสร็จก็จะสร้างตัวนี้ออกมาคือ redstone ทุบละทุบละทุบละ
เอ้ยเอ้ย อ๋อ
สายที่ผมถือดาบตลอดเวลาเขาว่ามาผมชอบโดนนั้น หนึ่งจุดเจ็ด ขึ้นไป หนึ่งจุดหก เนี่ยแหละถือดาบตีพื้นแล้วจะไม่แตก นี่ก็คือบ้านที่ผมอยากได้ใน Minecraft ถ้ามีปัญญาสร้างพอ นะ สร้างเองกับมือ
โอ้แบบนี้วันเดียวก็เสร็จแล้ว
อ้าว แต่ถ้าไม่วัตถุดิบไม่พอก็แย่นะ ไอ้ที่หนักๆคือหลังคาเนี่ยแหละเนี่ย ไอ้ห้องเนี่ยเนี่ย
ไม่เก็บหมด
ขี้โกง ไปต่อ นี่คือลานแต่งงาน
อ่าก็คือมึงได้เมียแล้วมึงมาแต่งงานเลยมะ
ใช่ นี่มีแหวนให้ด้วยนะ ริง อันนี้ก็คือเป็นไฟ แต่งงานมาแล้วให้เปิด อันนี้ก็ให้บัตรหลวงแบบพิธีแต่งงานอังกฤษมาอ่าน
เรียกบาทหลวง
คุณสองคนเป็นภรรยากัน โอเค พอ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  อันนี้ก็คือเพลงที่ผมแต่งเอง มั่วๆ
เอาเพลงชาติไทยด้วย
พอ อ่า เดี๋ยวคุณเต้มาดูคลิปเอาละกัน
Yes.
พอไม่นารีน อันนี้ก็คงจะงงละสิว่าแอนวิลรอได้ยังไง เพราะผมมี barrier นะ บล็อก barrier จะเพิ่มมาใน
ตอนแรก
หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปดนี่แหละ เวลาถือมันมันจะจะเห็น แต่พอเราทิ้งมันไปจะมองไม่เห็น เห็นว่าเริ่มหายไปละ แล้วก็หายไปหมด
ริวสัมผัสได้
นี่ก็คือสายล่อฟ้าหรือเสาอากาศประมาณนี้ แต่ยังไม่ได้ใส่ command block อะไร ก็จะทำ command block แบบฟ้าผ่าอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวจะลองทำดูก่อน slash เดี๋ยวขอลองดูก่อน particle
ใส่ใส่ท้องพอ
Lightning ดีแท้ยังไม่ได้โอเคเดี๋ยวค่อยไปลองเอาใหม่นี่ก็ทีวีแบบไม่มีสัญญาณนะฮะ นะ
ชีวิตกากครับไม่มีสัญญาณ
ใช่ <laughs> นี่ก็คือต้นไม้แบบแนวคลาสสิกนะสร้างเองกับมือ
แบบแนว อาร์ พี จี
ใช่แบบ อาร์ พี จี ถูกต้อง
บางคนก็เคยเห็นนะครับแต่ก็มีชิงช้านะครับแต่แกว่งไม่ได้
ใช่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าฝนตกไปสักหนาวะ นี่ก็คือบั๊กนะยังไม่ได้รับการแก้เพราะว่า minecart เป็น entity สามารถทะลุได้เกือบทุกบล็อกนะ
มีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับอะไรสักอย่าง
อย่าไปพูดครับอย่าคิดลึกนี่เปิดได้ทั้ง minecart แล้วก็ทั้งกล่องใหญ่
ใช่ครับ
จริงๆมันมีบั๊กนี้นะบั๊กที่แบบเปิดชั้นหนังสือได้อะแล้วใส่หนังสือเข้าไปโดยใช้ minecart
ไอ้กล่องแบบนี้มันเรียกว่ามอนเตอร์
เนี่ยคือ กระดานหมากรุก
แบบนี้คุณจะงงสิครับ
นะดูด้านล่างนี่ใช้ทรายทำเอาแล้วคิดดูต้องนั่งเรียงขนาดนี้กี่ชาติเสร็จ <laughs> นี่ก็คือสำหรับใช้ในการ พี วี พี Skywars แล้วก็เตรียมตัวชุดเกราะด้วยใส่ชุดเกราะเพราะฉะนั้นผมขอใส่ชุดเกราะผมก่อน จุ๊บจุ๊บจุ๊บทุกอย่างนี้อำนวยความสะดวกด้วย command block นะฮะเครดิตดีแท้ นี่ปรับทุกอย่างนี่ปรับอะไรวะลืมอีกแล้ว เออ หนึ่งจุดแปด ลืมบอกว่า command block ถ้าอยู่ใน game mode ศูนย์เราไม่สามารถเปิดได้แล้ว แล้วก็ยิงเข้าไปหนึ่ง
นี่ฝึก
สอง
ไปฝึกกับเนี่ยครับ
นี่ไงผ่านแล้วเห็นป่ะ ผมใช้ในการฝึก SkyWars อะ
ก็คือเวลา
เวลา Ender Pearl หมดอะโดนหันหลังแล้วปา snowball ใส่บล็อกที่ใกล้ที่สุดจะทำให้เราเด้งไปถ้าเราไม่ตาย
ถ้าเกิดพลาดปุ๊บคือมึงตกตายหาเลยถ้าฝึกไม่เก่ง
โอเคพอ เออถ้าพลาดคือตกใช่แต่เราเคยโดนนะคนทำอย่างเงี้ยปาโดดหันหลังปา snowball ใส่แล้วโดดมาฆ่าเรา
ถ้าตกขึ้นมากูจะหาให้
นั่นคือ พี วี พี ระดับโปรอะบอกเลยนี่ก็คือที่ฝึก Ender Pearl นะ Ender Pearl Training
อย่าแล้วตอนนั้นมัน
เป็น game mode
จะปามาฆ่าผมสุดท้ายนะครับปลาปลาเสือกปลา
ป่าล่วงใช่
คือมันปลานั้นเดียวตกหาตายหาเลย
นี่คือการฝึกโอ้ติดติด นี่อันนี้ hardcore หน่อยโดดแล้วค่อยปาน่าหลอกล่อศัตรู เฮ้ยน่าโอเค
คือคือ อย่าเลยครับตอนนั้นแม่งปลามามาประกบ
Ender Pearl ปรับเป็น game mode ศูนย์ร่วงที่น้ำ ขึ้นมาเอ้าปาไปอีกก็เจอแล้วก็เอานี่ออกไปนี่คือลานฝึกธนูนะ เข้ามาแล้วธนูแล้วก็ยิงยิงยิงแล้วตรงนู้นจะมี minecart อยู่นะ ถ้ายิงโดน ไม่โดนสูงมานี้
ครับ
อ่าได้ละมี minecart ให้ยิงอย่างนี้อ่าโดนละจบ เวลาแบบคล้ายๆเป้าเคลื่อนที่ไงให้ยิง minecart เอา แล้วธนูแล้วก็หายไป อันนี้ก็คือวิธีป้องกัน ที เอ็น ที นะระเบิด ขับขันจริงๆนะ
คุณจะตกเกินตายครับ
ปรับ game mode ศูนย์ ผมต่อให้วาง ที เอ็น ที ใกล้ตัวแล้วถอดชุดเกราะเลยขั้นแรกทำอย่างนี้อย่างนี้ สำหรับคนไม่รู้นะฮะบล็อกกระจกสามารถต้านทานพลัง
เคยโดนนะ
ที เอ็น ที ได้ให้เราลดแค่ครึ่งหลอด
ครึ่งเดียวครับ
ใช่
แนะนำนะครับบ้านคือถ้าใครมามาจุดระเบิดใกล้ๆคุณคุณเอากระจกวางเลย
ใช่บึ้ม
คุณจะมี
แต่ผมยังไม่ได้ลองวางแบบนี้ดูนะแบบสามลูกยังไม่ได้ลองเดี๋ยวลองดูดิ ไม่รอด
โอ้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 
<laughs> ไม่รอด ไม่รอด ไม่รอด
ตลอดนี่โคตรคนเหล็ก
อ๋อ ใช่ ที เอ็น ที มันระเบิดกระจกไปอันนึงแล้วไง แล้วที่เหลือก็หายไปหมดเลย แล้วก็เหลือ ที เอ็น ที สองลูกที่ไม่ได้ติด แล้วก็ไปต่อไปต่อที่สินค้าต่อไป วิธีลดแรงระเบิดของ ที เอ็น ที หรือของ Creeper นะ เวลาเจอน้องเขียวหรือ Creeper อย่างเงี้ย วิ่งมา
กูไม่ต้อนรับมันนะ
นี่ สมมติเอา ที เอ็น ที แทน Creeper จุด วางบน slab
จะบอก
กำแล้ววาง slab ผิดปัสตุต้านะ
ว่า
มันจะลดแรงระเบิดได้ แล้วพื้นข้างล่างมันจะความเสียหายด้วยนะ
ไปปูแป๊บ
เสียงเบาแล้วเต้ เสียงเบาละ
เดี๋ยวเบา
ไม้ใกล้ๆปากหน่อย เสียงเริ่มเบาละ
ดังยัง
อ่าโอเคได้ละ โอเคนะ ก็มี world แค่นี้ เดี๋ยวจะลองดูว่าแจก map ได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองดูนะ เดี๋ยวจะลอง copy ไฟล์ด้านล่างไปใส่ในนั่นน่ะ ในช่องคำ description คำอธิบายด้านล่างนะ เดี๋ยวลองดูก่อนยังไม่มั่นใจว่าได้ปะ ถ้าทำได้ก็โอเค โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบแล้วผม สวัสดีครับ พบกัน episode หน้า
ครับ
บ๊ายบาย
กด subscribe กูด้วย
เอ้ย อ่า ได้ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ สวัสดีครับผม